สวัสดีครับแฟนๆ Absolute used car ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามีภารกิจนะครับทำสัญญาหนึ่งเคสนะครับวันนี้จะเป็นภารกิจ Absolute สัญจรนะครับวันนี้นะครับเรามีภารกิจที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้นะครับลูกค้าติดภารกิจนะฮะ ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับดังนั้นนะฮะเราจึงให้ความสะดวกสบายแก่ลูกค้านะครับไม่ต้องเดินทางมาในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราจะตามหาท่านเองนะครับผมอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนเราพร้อมให้บริการทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับออกเดินทางไปพร้อมกันนะครับที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากทางบ้านแม่นานะฮะตำบลแม่นาเติงนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่มาจนถึงอำเภอปายนะครับก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะฮะก็วันนี้ ถึงใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะเข้าไปหาลูกค้าที่บ้านเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ปากทางบ้านแม่นะแล้วนะครับนี่ซุ้มประตูของหมู่บ้านก็จะขึ้นต้นด้วยเสานะ ได้เป็นเสาไฟสักนะครับนะซุ้มประตูหมู่บ้านนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ บรรยากาศสองข้างทางนะฮะ สวยมากนะครับ อ่าอยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับข้างล่างชาวบ้านเขาก็จะทำนากันนะครับ นะ อากาศร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับ ที่นี่ ชีวิตแบบ slow life นะครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หมู่บ้านแม่นานะครับตำบลแม่นาเติงนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้ มาหาลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับซึ่งลูกค้ามีอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับดังนั้นนะฮะเราก็มาบริการลูกค้าโดยตรงเลยนะครับลูกค้าบางคนอ่านว่าอาชีพเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างจะออกรถกับ Absolute ได้หรือเปล่าขอตอบว่าออกรถได้นะครับผมวันนี้เรามาทำเป็นเคสอ่า ให้กับลูกค้าได้ดูเลยนะครับวันนี้บุกถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับอ่าลงพื้นที่วันนี้สัญจรถึงอำเภอปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในบ้านที่ทำสัญญาครับผมนี่ผมก็ยืนอยู่กับลูกค้าแล้วนะครับชื่อคุณแม่มะลินะครับเอารถมาให้ลูกค้าดูด้วยนะครับเป็น โตโยต้า วีออส นะครับผม วันนี้ทางร้าน Absolute นะครับแม่น้องก็มาทำสัญญาถึงบ้านเลยนะครับแม่น้อง แม่วันนี้บัสะดวกไปนะเพราะว่าตอนนี้ยังทำให้ข้าวโพดอยู่ไหมเนาะ
เจ้า
อ่าก็บ่มีเวลาลงไปที่เชียงใหม่วันนี้ ทางร้านของเฮาก็มีบริการทำสัญญาถึงบ้านแม่เลยเนาะแม่เนาะ
เจ้า
โอเค เดี๋ยววันนี้ปาไฟแนนซ์มาตัวนะครับ เดี๋ยว ไปดู บรรยากาศเซ็นสัญญาในบ้านแม่นะครับเนาะโอเคนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเซ็นสัญญาในบ้านนะครับ ของลูกค้านะครับ ที่บ้านแม่นะตำบลแม่นาเติงนะครับ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์จากโอริโคนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์มาเซ็นสัญญาบ้านลูกค้าครับ
ข้าวโพดฟักข้าวโพดหวาน ทำมากี่ปีละ อืม ทำมาถึงก็อายุเท่าไรเดี๋ยวแม่ได้ห้าสิบปลายลูกคน เจ้าถึงได้ถึงว่า
ครับผมหลังจากที่ทำสัญญาเสร็จนะฮะวันนี้นะลูกค้าเอกสารต่างๆ ก็ครบหมดแล้วฮะ ที่เหลือก็รอ ผลเครดิตนะครับ แล้วก็ รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะฮะจากอาชีพต่างๆนะครับ แล้วผลอนุมัติก็จะตามมานะครับ โอเค หลังจากทำสัญญาเสร็จนะฮะวันนี้เราจะมาฝากท้องที่ บ้านแม่นาเติงนะครับ จะพามากินก๋วยเตี๋ยวฮะเดี๋ยวไปดูนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรป้าแอ๋วนะฮะเดี๋ยวหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับผม ครับก็ถึงแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรป้าแอ๋วนะครับ ผม นี่ เยื้องอบตแม่นาเติงนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นรูปบรรยากาศ นะฮะของร้านนะครับ ผม นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะก็จะมี เป็นกาแฟนะฮะนะฮะอ่า นี่บรรยากาศสวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนะฮะ นี่ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ ใครได้แวะผ่านแถวแม่นาเติงนะครับ เข้ามาชิมได้นะครับผมนี่ ก็มีสวนไว้ถ่ายรูปแบบนี้นะครับ
น้องรู้จักไอ้ ไส้อั่วเมืองปายก่อน ไม่ไม่ห่างจากไส้อั่วเมืองปาย
นี่บรรยากาศ บ้านๆนะฮะ ร่มรื่นนะฮะ ครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ น่ากินมากครับนี่ สังเกตดูนะฮะ นี่ โอ้โหได้เยอะมากนะครับแวะมาทานได้นะครับผม อ่า ครับผมตอนนี้ก็มาแล้วนะก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ บ้านแม่นาเติงนะครับผมเป็นไงบ้างครับ จานใหญ่มากนะครับ มีลูกชิ้นหมูแดงหมูสับนะฮะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ หอมหมูสับนะครับหมูแดงแล้วก็ลูกชิ้นนะครับใครได้ผ่านไปผ่านมาแถวอบตแม่นาเติงนะครับผมอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แวะมาชิมกันได้นะครับที่นี่นะครับราคาจานหนึ่งเริ่มต้นประมาณสี่สิบบาทถือว่าไม่แพงนะครับผมลองมาชิมกันนะครับผม โอเคครับ